สวัสดีครับ จากเพจมหาทรัพย์ไพบูลย์นะครับ MSP วันนี้เราจะมารีวิวสินค้านะครับคีมปากขยายนะครับยี่ห้อ Total รุ่น THT118082 นะครับ คีมปากขยายขนาด 8 นิ้วนะครับ 200 มิล ตัวนี้นะครับตัวผลิตภัณฑ์สินค้า นะครับเราจะเป็นปากขยายหุบเข้าหุบออกได้ ตัวสินค้านะครับจะเป็นเหล็ก CRV นะครับ มีความแข็งแรงทนทานมาก ตัวด้ามนะครับจะเป็นด้ามแบบหุ้มยางนะครับ เพื่อให้จับกระชับมือยิ่งขึ้นนะครับ <coughs> นี่ครับปากขยายมันก็จะ นะครับ มันก็จะตัวนี้มันจะหุบเข้าหุบออกได้ โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ